หลายคนอาจจะรู้แล้วว่าไอ้กล่อง PSI S สอง X เนี่ยมันเป็นกล่องจานดาวเทียมมันต้องใช้กับจานดาวเทียมนะครับ โดยมันสามารถใช้งานกับจานดำนะครับผมนะ C band แบบนี้ก็ได้นะครับยี่ห้อนี้ก็ได้ยี่ห้อนั้นก็ได้นะครับผมเหมือนกันหมดนะครับ หรือจะเป็นจานแบบ KU band ก็ได้นะครับมือหนึ่งขั้วสองขั้วก็ใช้งานได้นะครับ ยี่ห้ออื่นๆก็ใช้งานได้เหมือนกันนะครับผมถ้าลูกค้าท่านไหนเนี่ยสะดวกติดตั้งจานเนี่ยผมก็มีจานให้นะครับผมมาดูชุดจานกันดีกว่าว่ามันเป็นยังไงนะครับฮึบนะ ชุดจานของเราเนี่ยจะถูกห่อมาอย่างดีเลย มาดูข้างในกันก่อนว่ามันเป็นยังไงอ่ะของเรามันจะเป็นจานแดงนะครับผมจะเป็นชุดจาน KU นะครับอ่าทีมงานของเราเนี่ยจะทำการห่ออย่างเรียบร้อยเลยนะครับผมนี่ห่ออย่างแน่นหนาเลยนะครับมีทั้ง bubble มีทั้งสกอตเทปยึดติดแน่นรับรองได้ว่าไม่ลื่นไม่ไหลไม่หลุดออกจากแพ็กเกจแน่นอนนะครับผมน่านะครับผมนี่อย่างนี้เลย มีอะไรบ้างมาดูกันนะครับ เรียบร้อยแล้วนะ อย่างแรกเลยที่ขาดไม่ได้คือใบจานนะครับผมนี่ครับชุดใบจานแบบ เจ็ดสิบห้าเซนติเมตรนะครับ เอาใบจานลงไปก่อนนะครับผมส่วนชุดต่างๆเนี่ยจะเป็นอย่างนี้นะครับ ถ้าเป็นชุดแบบ หนึ่ง จุดนะครับผมจะประกอบด้วยกล่อง PSI S สอง X หนึ่ง เครื่องนะครับผมสาย RG-6 สามสิบ เมตร หนึ่ง เส้นนะครับแล้วก็ แอล เอ็น บี แบบ หนึ่ง ขั้วนะครับหนึ่ง ตัวนะครับไม่ระบุยี่ห้อนะครับแล้วก็จะมีขางอนะครับขางอแบบนี้นะครับถ้าลูกค้าท่านไหนอยากจะได้แบบขาตรงก็แจ้งในแชทได้นะครับแล้วก็จะมีตัวคอยึดจานนะครับคอแบบนี้แล้วก็ตัวที่จับหัว แอล เอ็น บี นะครับแล้วก็ตัวแขนล็อก แอล เอ็น บี นะครับตัวนี้ใช้งานแบบนี้ครับล็อกแขน แอล เอ็น บี อย่างนี้เลยนะแล้วก็ตัวคอจานแล้วก็จานประกอบแบบนี้นะครับถ้าลูกค้าสั่งแบบ สอง จุดนะครับจะประกอบด้วยแบบนี้นะครับอย่างแรกเลยคือตัวสาย RG-6 แบบ สามสิบ เมตร สอง เส้นเลยนะครับแล้วก็ตัวกล่อง PSI S สอง X สอง เครื่อง จากนั้นก็ตัวหัว แอล เอ็น บี นะครับแบบนี้ก็เป็น สอง ขั้วนะครับเป็นแบบ KU band สอง ขั้วนะครับไม่กำหนดยี่ห้อนะครับถ้าเป็นแบบ สี่ จุดก็จะมีเป็นกล่อง PSI สี่ เครื่องนะครับ RG-6 สามสิบ เมตร สี่ เส้นเลย แล้วก็ตัวหัว แอล เอ็น บี หนึ่ง หัวนะครับผมจะเป็นแบบ สี่ ขั้วในตัวเดียวนะครับแล้วก็ หนึ่ง จาน หนึ่ง ใบขางอแล้วก็ชุดต่างๆ เอาไปลองดูนะครับผมสำหรับคนที่สะดวกติดตั้งจานดาวเทียมนะครับเรามีชุดจานดาวเทียมกับกล่องรับสัญญาณนะครับ